โอ้ตายแล้วพายุเข้านะคะ บ้านกันรั่วชีวิตของฉันนะคะ นี่เลยค่ะเปลี่ยนล่าให้หมดนะคะ อัปเกรดอัปเกรดประตูอัปเกรดให้หมดนะคะ นี่เลยอ๋อนี่คือร้านหมอนวดเหรอร้านนวดนะคะเจ๊คนนี้เขาคือหมอนวดนะคะฉันเป็นหมอนวดนะฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่หมอนาบเออรู้แล้วค่ะเจ๊แหมไม่ต้องร้อนตัวนะคะต่อไปอัปเกรดไม้ถูพื้นไม่ใช่ดิพื้นเพดานเออให้มันเป็นลวดลายสวยมากขึ้นนะคะนี่เลยมีน้ำมีผ้าเย็นมีอะไรนะคะเออโคมฟงโคมไฟ ดูดีมีสไตล์ตามภาษาผู้ดีมีสกุลนะคะนี่เลยโอ้ยตายแล้วออกไปนอกบ้านสามสิบนาทีกลับมาบ้านรกเลยนะคะแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะคุณยายอย่าเพิ่งด่านะคะพวกเราช่วยกันทำความสะอาดบ้านเร็วก่อนที่ยายจะล่อไม้เรียวมาประถวายเรานะคะคุณยายไม่มีวันได้ถวายพวกเราหรอกเพราะว่าพวกเรานั้นทำงานบ้านไวมากเลยนะจ๊ะถึงพวกหนูจะทำบ้านรกแต่พวกหนูก็ทำให้มันสะอาดได้นะคะคุณยายหุบปากก่อนได้ปะครับนี่เลยค่ะเช็ดตรงเช็ดโต๊ะออกให้หมดเลยนะคะ อ่ะต่อไปทำอะไรดีอ่ะนวดให้คุณยายก่อนให้คุณยายเขาอารมณ์ดีนะคะนี่เลยไอ้ป๊อกแป๊กเอาน้ำส้มมาถวายเขาสิเออเสิร์ฟเขาเลยค่ะยายเขาจะได้อารมณ์ดีนะคะมันหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยไอ้พวกโจรห้าร้อยนั่นไงมันอยู่ตรงรูปนะคะคุณตำรวจโอ้โหแล้วมันแอบนะคะมันปีนโคตรซนเลยด้วยครับนี่ข้างนอกก็มีนะคะเออใต้โซฟาก็มีแหมมันนั่งนั่งทับนะคะเออใต้โต๊ะก็มีนะคะอย่าคิดว่ามันจะเนียนหรอกตรงตุ๊กตาแล้วไงฉันว่าแล้วมันต้องมีแน่นอนค่ะตรงเสื้อผ้ามีไหมมีด้วยนะคะเอ้ยตรงตรงนี้ก็มีค่ะแหมอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นี่เลยเกิบนี่เลยเป็นยังไงเป็นยังไงสุดยอดไปเลยค่ะผ้าข้าคือนักสืบนะคะนักสืบที่เก่งที่สุดในโลกไปเลยอุ้ยตรงโคมไฟก็มีฮ่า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 แต่สีน้ำของฉันมันหายไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อสีน้ำหายใช่ไหมครับพี่นี่เลยค่ะอันนี้มันสีน้ำหรือเบียร์วะเนี่ย <laughs> นึกว่าเบียร์นะคะสีเหมือนเลยต่อไปนะคะสีเขียวอ่าพี่เลยว่าตรงนี้นะคะอ๋อวัดดอกไม้สวยจังเลยค่ะพี่ตรงนี้อีกอันหนึ่งค่ะนี่เลยสีต้มวัดไรวัดปล่องไฟนะคะเอาเปิดตู้มาค่ะทำไมตู้แข็งจังอันนี้ค่ะสีน้ำเงินนะคะวัดไรเป็นหลังคาหรอสุดยอดไปเลยค่ะพี่ต่อไปสีแดงทาอะไรเอ่ยนะคะทาไปอ๋อดอกไม้สีแดงนะคะโอ้ตรงโถเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่มันน้ำอะไรพี่น้ำสีน้ำเงินนี่คือน้ำอะไร น่าจะเป็นน้ำฉี่ครับน้ำฉี่เลยเราน้ำฉี่อย่าอย่าให้เป็นน้ำขี้แล้วกันนะคะพี่อ่าตรงผมพี่ก็มีโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะพี่พี่ผมโล้นเหรอโอ้ my god อ่าตรงนี้นะคะมีท่อตรงท่อระบายน้ำนะคะมีสีขาวอยู่วัดไปเลย อ่ากล่องสมบัตินะคะนี่เลยสีม่วงนี่มันฉี่ใครวะเนี่ยสีม่วงเชียวไม่รู้ไม่ใช่ฉี่ผมแน่นอนอ๋อตายแล้วฉันไม่อยากตกน้ำทะเลเลยน้ำทะเลมันเค็มเดี๋ยวน้ำทะเลมันกัดขาซันนะคะโอ้ยเจ๊คุณนายมากโอ้เดี๋ยว <laughs> เจ๊ทำไมผมไม่มีแบบนั้นล่ะคะโอ้พี่เขาโชว์กล้ามนะคะพี่คนนี้เขาหล่อแซ่บมากเลยนะเนี่ยถอดแว่นออกค่ะเอ้ยนกตัวนี้มันเกาะมันเกาะหัวผมเอาขนมปังให้มันกินค่ะไปเลยนี่ต่อไปนะคะสร้อยคอไข่มุกค่ะทิ้งไปให้หมดนะคะไม่ตายก็หาใหม่ได้นี่เลยค่ะโอ้นี่เลยถอดไปให้หมดอ้าวเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันกล้ามปลอมเหรอพี่อะไรวะเนี่ยทำไมโลกนี้มีแต่การหลอกลวงก็ไม่รู้นะคะ วันนี้ฉันจะกินอะไรดีละเนี่ยหิวมากเลยนะคะ กุ้งตรงนี้นะคะ ดูเหมือนว่ากุ้งเขากำลังรักกันนะคะ มากินเลย อย่าบอกนะ โอ้โหผ้าม่านเอามากินนะคะ เป็นเต้าหู้หวานนะคะเขาเรียกว่าอะไรไข่หวานนะคะ เออ ต่อไปนะคะนำในมือเอามาลดตรงนี้ค่ะ เป็นต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพดก็โตไวมากเลยนะคะอาราบาดาเห็ดค่ะ โอ้เห็ดนะกินสุดๆเอ้ยอะไรอะนี่มันโต๊ะนี่อีเจ๊มึงเอามาทำเป็นเต้าหู้เหรอโอ้โหแล้วผมนะคะ ไปซ้ำเส้นมาม่านะคะกิบเก๋อยู่เลยก้ามากเลยค่ะโอ้ในเกาะในตู้เย็นนั้นยังมีเนื้อนะคะ แล้วก็มีไก่โชคดียังมีกับข้าวธรรมดาจะทำยังไงกับหมูพวกนี้ดีวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แบบนี้จะต้องเอาอะไรใส่รั้วค่ะนี่เลยใส่ให้หมดค่ะ ใส่คอกนะคะ นี่หมูมันเป็นหมูเอ๋อเหลอหรือเปล่าคะทำไมกอกตาไปมาเออนี่ไง ให้หมาไซบีเรียนขี่หมูไปเลยนะคะ เพี้ยนทั้งหมาเพี้ยนทั้งหมูจะบ้าตายนะคะเอามาพี่ถือหมูไป อุ้มหมูไปเลยค่ะ อุ้มเป็นลูกไปเลยไหนๆพี่ก็ไม่มีเมียไม่มีลูกก็อุ้มหมูเป็นลูกไปเลยนะคะ คุณยาย คุณยายช่วยเลี้ยงหน่อยนะคะอามาให้น้องไปนอนในตะกร้านะคะ ไปนอนอาบแดดนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องไปทำอาหารแล้วนะคะ นี่เลย ให้น้องขึ้นไปปีนบนก้อนเมฆบ้านเยอะมากเลยพวกเรา แต่พวกเราไม่อยากทำนะคะ แบบนี้เราจะต้องแกมโกงค่ะ มีนกแก้วเลี้ยงไว้ทำไมคะ เลี้ยงเอาไว้ให้นี่เลยเขียนหนังสือค่ะ นี่เต่าเต่าตัวนี้มันหดอยู่นะคะ เต่าหดเราจะต้องหาสิ่งกระตุ้นให้มันเอ่อโผล่หัวออกมานะคะ โอเค ให้มันกินอาหารไปแล้วให้มันทำการบ้านนะคะ ว่าแต่น้ำมันอยู่ในโหลน้ำไอ้การบ้านอยู่ในโหลน้ำมันไม่ขาดหรอวะเกมเขาก็เวอร์ไป อุ้ยสไปเดอร์แมนล่ะสุดยอดไปเลยค่ะ มาปุ๊บก็ดีละ มาช่วยหนูทำการบ้านหน่อยนะคะ คุณครูใช่ไหมปุ๊บทำการบ้านไปว่าแต่พวกเธอก็ต้องทำการบ้านนะจ๊ะ จะมาขี้เกียจขี้ค้านไม่ได้ หน่อยลูกตัวดีบอกแล้วใช่ไหมให้ขยันทำการบ้าน ไม่ใช่เอาแต่เล่นเกมเล่นเกมน่ะ แบบนี้นะคะเราจะต้องมาหาข้อสอบนี่ไง มันเอาไปแอบตรงเอ่อลังลังนกนะคะนี่เลย อย่าคิดว่าเอาหนังสือทับไว้ฉันจะมองไม่เห็นนะคะ นี่เลยค่ะ ภาพการ์ตูนภาพวาดการ์ตูนนะคะ โอ้โห มันเอาไปแปะค่ะ อย่าคิดว่ามันเนียนนักนะจ๊ะบอกเลย ไอคิวต่ำอย่างหนูน่ะซ่อนแม่ไม่ได้หรอกลูกนี่เลยค่ะ เก็บให้หมดนะคะ ขนมเลพี่คิดว่ามันจะต้องมีอะไร เอากรรไกรตัดนะคะ เออเป็นยังไงมีแม่ ไอ คิว สูงแบบนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะลูก เอาไปแอบเท่าไหร่ยังไงแม่ก็หาเจอนะคะ เออ คุณแม่ ไอ คิว สูงสุดๆนะคะ ต่อไปอะไรรถบังคับมาฉันจะบังคับรถนี่เลยโห เนียนมากบัง เนียนมากบังนี่เจอแน่ลูกลูกไม่รักดีนะคะ ให้ส่งไปเรียนไม่เรียนนะคะ โดดเรียนนี่แปลงร่างเป็นซุปตายแล้ว อีฆาตกรมันมองซ้ายมองขวา มันจะมาซวกฉันนะแบบนี้นะคะเอาเชือกมาเลย คุณพี่คะไปค่อยๆย่องไปนะคะ ต่อไปเสื้อคลุมเหรอซื้อมานะคะ ตัวร้อยห้าสิบแป๊บหนึ่งนะจะต้องเอามาทำเป็นประโยชน์ไม่ได้อีกเออได้อยู่นะคะ เออโป๊ที่หนึ่งไม่เป็นไร พระจันทร์เหรอโอ้พระจันทร์สงสารเรานะคะกลายร่างมากลายมาเป็นเชือกให้เราไม้ถูพื้นมาถูพื้นค่ะแม่บ้านค่ะหนูขอยืมหน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหนูซื้อมาฝากมาซื้อมาใหม่สิมาซื้อมาฝากนะคะต่อไปถังขยะเอามาเป็นประโยชน์นะคะเทศบาลเทศบาลไม่ต้องเหนื่อยนะคะเราสามารถเอาขยะของเทศบาลมาเอาชีวิตรอดได้นะคะเออผ้าพันคอค่ะไปไอ้ฆาตกรมึงอย่าเพิ่งลงมานะฉันกลัวมากเลยต่อไปนะคะยางยางจักรยานนะคะต่อไปนะคะก๊อกน้ำก๊อกน้ำคือตัวรอดสุดท้ายนี่เลยจะจะรอดชีวิตไปให้ได้ไปก่อนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่โอ้ตายแล้วทำไมชีวิตของฉันจะต้องมาเจอผู้ชายเฮงซวยแบบนี้ด้วยไม่เข้าใจเลยโอ้ยวันๆเอาแต่ดื่มนะคะแบบนี้ฉันจะต้องทำใจทั้งๆที่ฉันท้องอยู่เนี่ยโอเคเก็บขยะเข้าไปในถังขยะนะคะไม่เป็นไรผู้ชายมันเฮงซวยใช่ไหมล้างจานก่อนนะคะเก็บขยะให้หมดขยะมันเยอะเกินนะคะก็เลยต้องแวะไปล้างจานก่อนโปรดเข้าใจบ้างเด้อโอเคฉีดพื้นก่อนนะคะให้มันสะอาดสะอ้านก่อนต่อไปด้วยทำถูพื้นนะคะแกกะจังโว้ยแกกะจังจะไปไหนก็ไปเลยผู้ชายเฮงซวยนะคะฉีดกระจกก่อนนะคะดูสิมันกินมันดื่มแล้วมันก็อ้วกใส่กระจกนะคะจนฉันต้องมาเช็ดเนี่ยโอ้โหแล้วกลิ่นเหม็นมากนะคะเปิดหน้าต่างใส่หัวออกไปค่ะฉันไม่ต้องการผู้ชายเฮงซวยอย่างแกขออนุญาตอาบน้ำแต่งตัวหอมๆตัดเล็บตัดเล็บนะคะนี่เลยสวยๆ